Never try this.
ตักใส่
Down.
ขนาดนั้นไหมโม
I like it.
โอเค บดให้มันเละๆอ่ะโอ้ช่วยชิมเย้บดไป มา ใส่มาให้หมด บีบมะนาวนิดนึง มะนาวบีบอย่า บีบไปเลย
Look, there's a ghost have taken that.
บีบอีกนิดนึง Alright. โอเค พอแล้วครับ Alright. โอเค คนคนพอแล้วครับ เดี๋ยวเค็ม คน คนให้ทั่วลูก คนให้ทั่วครับ
I